ทุกคนดูคลิปวิดีโอที่โกนขนไฟฟ้าขนาดจิ๋วนี่สิครับ แค่ปัดๆไปตรงที่มีขน ขนก็หายไปสะอาดเลย เดี๋ยวผมไปสั่งมาลองให้ทุกคนดูนะครับ ว่าขนเยอะๆของผมจะหายไปได้จริงไหม ได้ของมาแล้วนะครับ แกะกล่องออกมาก็ได้กล่องที่โกนหนวดที่ดูดีมากเลยนะครับ แพ็คมาอย่างดี เรามาดูข้างในกัน โห ดูดีเลยนะครับ มีคู่มือการใช้งาน แปรงปัดขนและสายชาร์จมาให้เราด้วย เดี๋ยวผมจะลองโกนหนวดของผมให้ทุกคนดูนะครับ โห ออกสะอาดไม่รู้สึกว่าเป็นตอเลยนะครับ วิธีเอาขนออกหมุนด้านหน้าออกแบบนี้เลยนะครับ ทำได้ง่ายๆเลย ปาดเศษออกนิดหน่อยเพราะเป็นที่โกนหนวดแบบตัดแล้วเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เวลาเคาะออกก็จะเป็นเศษแบบนี้ครับ สรุปเลยนะครับที่โกนหนวดอันนี้ใช้งานได้จริง ที่โกนหนวดอันเล็กพกพาได้ง่ายๆ แถมดีไซน์สวยดูดีมากเลย ผมขอให้ 5 ดาวนะครับ อย่าลืมก่อนสั่งซื้อสินค้าทุกครั้งมาดู Marsure Review ก่อน เพราะ marsure เลือกแล้วดีชัวร์ฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆแน่นอนครับ